มาอยู่ในเทศบาลเก่า
นายประชากิจตรงศิริผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมทีมงานผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานี กลุ่มเพื่ออุบล ออกพบปะพี่น้องประชาชนในเขตเลือกตั้งทั้ง สี่ เขต เพื่อแนะนำตัวและขอกำลังใจ ให้พี่น้องประชาชนเลือกนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี พร้อมทีมงานผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครอุบลราชธานีโดยมีประชาชนในชุมชนให้ความสนใจเดินทางมาร่วมรับฟังนโยบาย กลุ่มเพื่ออุบลจำนวนมาก โดยการพบปะพี่น้องประชาชน กลุ่มเพื่ออุบลได้ชูนโยบายที่น่าสนใจคือ หนึ่ง เมืองแห่งอีเวนต์ สอง Senior Care ดูแลผู้สูงวัย สาม นครปลอดภัยเมืองน่าอยู่ สี่ มูลน้อยสะอาด บ่อบำบัดน้ำเสียแห่งที่สอง ห้า ปลดชุมชนแออัด ทำบ้านมั่นคง หก ศูนย์เยาวชนเทคโนโลยีสร้างเศรษฐกิจยุคใหม่ เจ็ด อยากเรียนต้องได้เรียนภาษาเด่นปลอดภัยด้วย แปด ศูนย์สนับสนุนกายอุปกรณ์ และ เก้า ปลูกเมืองเก่าสร้างเมืองใหม่
ในช่วงที่ปราศัยหาเสียงนั้น นโยบายที่ถูกใจพี่น้องมากคือเมืองอีเวนต์ เพราะทุกคนคิดว่า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
การจะมีงานเทศกาลต่างๆในเขตเทศบาลนครอุบลตลอดทั้ง
โอ้ดีใจหลายนะครับ
สิบสอง เดือนนั้น จะทำให้การท่องเที่ยวการเคลื่อนย้ายของผู้คนเข้ามาตั้งแต่คนต่างอำเภอต่างจังหวัดแล้วก็คนเราก็ฝันไปถึงคนต่างประเทศนะครับที่จะเข้ามาเขาก็คิดว่าเขาจะได้มีการค้าการขาย
ผมจึง ลง ผมอยู่เขตสี่
จะได้คึกครื้นบ้านเมืองจะได้ที่ซบเซาในช่วงปีที่ผ่านมา
การศึกษาผมจบ ปริญญาตรีไฟฟ้าอยู่เทคอยู่ราชภัฏ
ก็จะได้คืนกลับขึ้นมา ยี่สิบสองคลองสิบสี่
การ
อะไรที่เป็นดีๆหรือ
ที่มาการศึกษาจะลงสอท่อ
หรือที่เรามีอยู่แล้วหรือไม่มีเช่น
ที่อยู่ เมืองอุบลนี่นะครับ
งานจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติต่างๆจะต้องเข้ามา
ศึกษาอยู่เกษตร ผมปริญญาเก้า
ทำให้สีสันของเมืองในช่วง
ประเทศ
สิบสอง เดือนนั้น
มหาวิทยาลัยเฮา
คึกคืนแล้วก็พูดง่ายๆว่าเงินต้องวิ่งเข้ากระเป๋าชาวบ้านอันนี้เป็นที่ยอมรับมาก
ใน นะครับ ลองไป ลองไปเฮ็ดงานราชการเบิ่ง
และอันดับต่อมาเรื่องการศึกษา
เขตสี่นี่ได้หลายบ่ธรรมดา
ซึ่งผมไม่คิดว่า
ว่าอยากอยู่
คนในระดับ
ผมนี่เฮ็ดงานอยู่เทศบาลนครมานี่สิบเจ็ดปี
คนจนเมืองหรือว่าจะเป็นระดับชุมชนแออัดจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้
ผมดูแลเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าไฟ
เพียงแต่ว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะได้
อยุธยาชายแดน
ทำโรงเรียนดีๆให้พวกเขา
ดูแลเครื่องอยู่สิบเจ็ดปี
เขาก็คิดว่าได้เรียนเท่านี้ก็โอเค แต่เท่าที่เราบอกว่าเราจะยกระดับ
ถ้าพี่น้อง อยู่ปัญหาอยู่สี่ต้องดูแล
โรงเรียนขึ้นสู่ระดับโปรแกรมภาษาอังกฤษหรือหลักสูตรภาษาอังกฤษนั้น
สิ่งที่มันเกิดขึ้นได้นะครับแต่บ่
ค่อนข้างได้รับการยอมรับมาก
แต่ผมมียังสองมาเห็น
แล้วก็เขาก็อยากให้โรงเรียนเทศบาลนั้นเป็นโรงเรียนที่ได้มาตรฐาน
ผมก็บอกหลายแล้วนะครับผมก็ผมก็ไม่ในเรื่อง
เพื่อจะตอบสนองความต้องการของพวกเขา
เนาะแต่ผมขอโอกาส
อันดับต่อมาก็เป็นศูนย์ผู้สูงอายุ ซึ่งเราจะทำเพื่อดูแลกลุ่มผู้สูงอายุ
ผมรู้สึกดีลงนะครับ
เพราะว่าเราเข้าสู่สังคมผู้ผู้สูงอายุที่
ซึ่งคุณอ่อน ผู้สมัครสทเขตสี่เบอร์สิบ
สมบูรณ์ละ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำเรื่องนี้
ผม พ่อแม่พี่น้อง
ให้พวกเขาเพื่อจะรองรับ จำนวนผู้คนที่เข้าสู่ผู้สูงอายุมากขึ้น แต่สิ่งหนึ่งที่ ที่การมาฟังปราศัยที่จะเป็นคนที่อายุต่ำกว่าสามสิบในจำนวนคนที่ ที่น้อยมากแต่เราพูดเรื่องศูนย์เยาวชนไม่ค่อยได้รับการตอบรับ แต่เมื่อเช้าได้มีโอกาสเข้าไปปราศัยกับผู้พบปะปราศัยกับนักศึกษาวิทยาลัย เทคนิค พอพูดถึงเรื่องศูนย์ศูนย์เยาวชนจากลูกๆน้องๆที่นั่งเล่นมือถือหน้าเสาธงอยู่ เงยหน้าขึ้นมาฟังเรื่องนโยบายของศูนย์ผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับพวกเขา อันนี้ก็ได้รับการตอบรับดีมาก การเดินในที่ชุมชนต่างๆเท่าที่เราได้สัมผัสเองนะครับที่ผมเดินเองนี่ ได้รับการต้อนรับดีมาก ผมคิดว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้ น่าจะได้รับการตอบรับไปในแนวทางที่ดีครับ
รู้สึกว่าพี่น้องประชาชนของเราตื่นตัวมากขึ้นสำหรับการเลือกตั้งในครั้งนี้นะคะ
ผมคิดว่าการเดินรอบแรกนะครับเท่าที่สมาชิกที่ผู้สมัครสมาชิกสภาของเรานี่ เดินพบปะพี่น้องในรอบแรกนี้ ก็ยังไม่ค่อยได้รับรู้ข่าวสารเท่าไหร่ นะครับจากการที่เราเดินรอบแรกนั้นได้รับการรับรู้ถือว่าเป็นการรับรู้ของพี่น้องประชาชน แต่ว่าเราก็อยากจะให้พี่น้องของเราได้พบปะในรอบที่สอง มีโอกาสได้พูดคุยกับชาวบ้านมากขึ้นเพราะห้วงเวลามัน <coughs> มันเยอะมันยาวเราก็ให้โอกาสได้พบปะ จะเห็นว่าในรอบที่สองเนี่ย ได้รับการตอบรับและการตื่นตัวของของของชาวบ้านมากขึ้น และผมก็เชื่อว่าการเดินของเราตรงนี้และการประชาสัมพันธ์รถแห่เอ่ยป้ายตั้งเอ่ยอะไรพวกนี้ จะทำให้ผู้มาใช้สิทธิ์เยอะขึ้น ผมยังคาดหวังว่า คนอุบลน่าจะเที่ยวนี้น่าจะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอยากเห็นตัวเลข เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของประชาชนที่มามาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง จะน่าจะได้แบบนั้นจะได้ไม่ขายหน้าเมืองนักปราชญ์นะครับอยากจะได้ ผู้คนเข้ามา มาลงคะแนนแล้วก็มาใช้สิทธิ์กันเยอะๆครับ